โรงเรียนวัดบ้านคอนโดอะไรมันมาก่อนกันเออ
มันต้องอยู่ด้วยกันให้ได้สิบวรน่ะ
<laughs> และที่สำคัญปัญหาแบบนี้มันเกิดอีกแล้วคุณผู้ชมก่อนหน้านี้คงจำได้นะฮะวัดตีระฆังฮะตอนเช้า
อ๋อเมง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 
บางคอนโดร้องเรียนเลยบอกว่าทำไมวัดตีระฆังตอนเช้าฉันจะพักฉันจะผ่อนอ้าวก็ว่ากันไปฮะเคยเป็นข่าวโรงเรียนจริงๆก็มีประเด็นเหมือนกันบางบ้านบางที่ใกล้โรงเรียนมันก็มีข้อดีข้อเสียข้อดีก็คืออ่ะบางคนมีลูกมีหลาน
ลูกไง
ก็ใกล้โรงเรียนแต่ข้อเสียก็คือเสียงมันจกแจ๊กโวกเวกฮะคุณผู้ชมฮะบางทีกลางวันก็มีแต่ที่จะเล่าต่อไปนี้กลางคืนก็ยังมีอ่ะคุณผู้ชมฮะแล้วถึงขนาดมีทั้งเปิดเครื่องขยายเสียงเตะบอลตอนตีสามเนี่ยจนกระทั่งคนที่อยู่ที่เนี่ยฮะใกล้โรงเรียนเนี่ยเขาถึงขนาดต้องถ่ายคลิปลองไปดูคลิปบางช่วงก่อนครับ
เฮ้ย สู้แต่หกโมงเช้าแล้ว ตอนจะเจ็ดโมงเช้าอะไรคือขยายเสียงวันหยุดเนี่ยได้ เมื่อไหร่จะรู้ตัวสักทีวะ ตำรวจก็เหมือนกันทำไมไม่ช่วยเขาอ่ะ ทำไมไม่สนับสนุนเขา เขาสั่งปกครองก็ห้ามเราจะทำอะไรอีก เห็นใจกันบ้างวันหยุดด้วย
เอาละครับวันหยุด คือวัน
เนาะบางทีวันธรรมดาวันทำงานเราตื่นเช้ามาทั้งสัปดาห์เนี่ยวันหยุดเราก็อยากนอนอิ่มๆไง
ถูกต้องคือโรงเรียนน่ะคุณผู้ชมวันธรรมดาเนี่ยเนี่ยช่วงเนี้ยฮะช่วงประมาณ เจ็ดแปด โมงเนี่ย
ค่ะ
มันต้องเคารพธงชาติมันต้องเข้าแถวแต่คนนี้เขาบอกว่ามันวันหยุดนะทำไมอ่ะคุณผู้ชมฮะเนี่ยครับ
อ่า
เขาถ่ายลงคลิป TikTok เลยแล้วก็บอกว่าโรงเรียนชื่อดังซึ่งใกล้อยู่กับที่พักอ่ะทำไมส่งเสียงดังรบกวนแล้วคลิปเนี่ยเป็นช่วงเช้าวันอาทิตย์เจ้าของคลิปบอกว่าทางโรงเรียนเนี่ยใช้เครื่องขยายเสียงส่งเสียงดังรบกวนตั้งแต่หกโมงเช้าแล้วก็ตัดพ้อไปที่ตำรวจบอกว่าทำไมสนับสนุนให้โรงเรียนกระทำความผิดทั้งที่มีคำสั่งจากฝ่ายปกครองห้ามแล้วแล้วก็การกระทำแบบนี้มันถือว่าเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งปกครองแสดงว่าอาจจะมีคำสั่งของเขตหรือว่าหน่วยงานในพื้นที่เนี่ยประกาศแล้วเนี่ยนะฮะแล้วเขาบอกว่า กลางวันเนี่ยเช้าขนาดนี้วันหยุดอ่ะก็หนักแล้วสัปดาห์ถัดมาวันอาทิตย์หนุ่มรายนี้เจอเหตุการณ์เดิมฮะเขาบอกเนี่ยตอนตีสาม
น้องครับ
ทำไมเตะฟุตบอลกันตอนตีสามล่ะ
ตอนนี้วันอาทิตย์นะครับตีสองสี่สิบจะตีสี่นี่ตีสามอยู่แล้ว
แล้วในคลิปเด็กมีการตอบโต้กลับมาด้วยบอกว่าก็ผมจะไปเป็นทีมชาติอ่ะเอาลองไปฟังคลิปบางช่วงก่อนครับ
ผมนอนแล้วนะครับ น้องครับ ตอนนี้วันอาทิตย์นะครับตีสองสี่สิบจะตีสี่นี่ตีสามอยู่แล้ว ใช่ ผมนอนแล้วนะครับสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกเพราะเสียงพวกเราตะโกนกันเนี่ย ขอความกรุณาได้ไหม วันอาทิตย์หนึ่งติดต่อกันหมดแล้วทั้งคืนเนี่ยทุกคืนเนี่ย ผมขอความกรุณาได้ไหมตำรวจเข้ามาแล้วเมื่อกี้ก็ไม่หยุดถ้าบอกว่ารักโรงเรียนเนี่ยไอพฤติกรรมในการทำตรงนี้มันไม่ใช่ความรักโรงเรียนเลย
ก็อย่างที่บอกฮะเจ้าของคลิปบอกว่าตำรวจมาแล้วแต่พอตำรวจกลับไป น้องๆในโรงเรียนก็ยังส่งเสียงดังเหมือนเดิมจนถึงขนาดนี้ยังรับการแก้ไขแล้วก็คำชี้แจงจากทางโรงเรียนเพิ่มเติม เอาละครับคุณผู้ชมก็มีคนแสดงความเห็นใน TikTok บอกว่าพี่เขาใจเย็นนะถ้าเป็นคนอื่นใจร้อนกว่านี้ไม่รู้จะได้เตะบอลต่อหรือเปล่า
อืม
แล้วก็ฟังจากเสียงพี่ในคลิปคงเหนื่อยจริงๆน่าจะเสียงดังมาหลายวันแล้วแล้วก็บอกว่าที่อ้างว่าอะไรจะเป็นทีมชาติอ่ะเป็นคนมีน้ำใจมีระเบียบวินัยมีความเกรงใจรู้รับผิดชอบในสังคมให้ได้ก่อนไหมอันนี้คือความเห็นในโลกออนไลน์นะครับแต่อย่างไรก็ตามเราอยากฟังคำชี้แจงจากทางโรงเรียนก่อนแล้วก็รวมถึงหน่วยงานในพื้นที่ว่าตกลงแล้วเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นที่พี่เขาอัดคลิป
โอ้โฮ อืม
TikTok เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นอย่างไร
อืม
มันเป็นการใช้เสียงตามกำหนดเวลาหรือไม่อย่างไรตรงนี้นะครับเข้าใจในมุมของโรงเรียนแต่ก็เข้าใจในมุมของพี่เขาว่าคือบางคนบอกว่าก็ย้ายบ้านสิคุณผู้ชมฮะการบางทีก็ไม่ง่ายนะฮะ
โอ๊ยมันไม่ง่ายนะ ค่ะ
อยากฟังอีกมุมหนึ่งเหมือนกันจากทางโรงเรียนแล้วก็ในพื้นที่ให้ได้รับการชี้แจงด้วยนะครับผม
อืม